เช็คดวงคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ค่ะ ไพ่จะบอกว่าถ้าช่วงนี้คุณอยากประสบความสำเร็จอะไรนะ คุณต้องเหมือนก็ต้องยอมแลกอะค่ะ อาจจะเสียเงินเสียเวลาไปกับการศึกษาหาความรู้ เพื่อที่จะพัฒนาตัวคุณเองให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าประตูชัยเหมือนมันก็รออยู่ข้างหน้า ถ้าสำเร็จดวงดาว อ่า ก็จะมีชื่อเสียงหรือว่าโด่งดังสำเร็จ คุณเป็นคนใจดีนะคะ อ่า ไม่เป็นหมอเนี่ย อยากเป็นหมอเนี่ยแต่ออกไปตรวจคนไข้ถึงบ้านเลย ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ก็แสดงว่าคุณเองอาจจะต้องเป็นช่วงที่เหมือนออกไปตรวจตามสาขาหรือว่าไปตรวจตาม เอ่อ บริษัทต่างๆที่อยู่ในเครือของคุณค่ะ คุณอาจจะมีเขาเรียกว่า ในเดือนเมษายนนะค่ะ จะมีลางสังหรณ์ที่อาจจะแม่นยำเป็นพิเศษ หรืออาจจะเข้าไปสนใจในเรื่องของสารลี้ลับค่ะ ได้เอ่อหรือเรื่องของการศึกษาหาความรู้ ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะ คุณเองอาจจะอารมณ์แปรปรวนเหมือนกันเนาะ ดำขาว เดี๋ยวอารมณ์ดีก็ดี อารมณ์ไม่ดีก็ รู้สึก มันหม่นมัวไปหมดเลยค่ะ ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ค่ะ อาจจะได้เสียเงินซื้อตำรา หรือบางคนอาจจะไปสนใจศึกษาเกี่ยวกับไพ่ยิปซีก็ได้เนาะค่ะ อ๋อ บางคนบางคู่นะคะ ที่เหมือนคบกันจนรู้สึกว่าเออ มันถึงเวลาแล้วก็บางคนบางคู่ก็มีโอกาสที่จะลงเอยแต่งงานกันได้นะค่ะ อืมค่ะ ต่อไปค่ะ เขาบอก คนตัวใหญ่แต่ประตูนิดนึง แสดงว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะปกป้องตัวเองค่ะ หรือเหมือนพวกที่เขาเรียกว่าฉันจะยังต้องการอยู่ในที่เซฟโซนนะ คือ ทำอะไรที่เสี่ยงเนี่ยจะไม่กล้าทำเลยนะ ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้น คุณก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรที่เสี่ยง เพราะว่าคุณเป็นคนที่กลัวค่ะ กลัว อืม มันก็เหมือนกับแม้กระทั่งเรื่องของความรักก็คือกลัว การที่จะต้องเหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝนค่ะ หรือในเรื่องของการเงินค่ะ มันก็ไม่รั่วไหลหรอก เพราะว่าทางออกมันน้อยค่ะ อ่า ก็ถือว่าการเงินคุณยังดีค่ะ อืม แต่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่า ถ้าคุณมีรู้สึกกันนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจหรือคุณทำ อะไรบางอย่างนะคะ เริ่มที่จะไม่ดีนะ ให้คุณถอนตัวทิ้งจากตรงนั้น อย่าไปเสี่ยงมันค่ะ หรือ บ้านเนี่ยนะคะ แล้วไฟขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็ต้องระวังนะ ระวังครอบครัวบางคู่บางครอบครัวที่แต่งงานแล้วค่ะ ระวังมีปัญหาในครอบครัวค่ะ ก็พยายามที่เรื่องของการใช้อารมณ์ เพราะมันหมายถึงการฟืนไฟค่ะ ก็คือให้ระวังเรื่องของ ฟืนไฟด้วยนะคะ อาจจะเพื่อ น้ำร้อนลวกหรือคอยเสียบ เอ่อ คอยตรวจดูปลั๊กไฟอะไรในบ้านด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้บางคนนี่เขาเรียกว่าอาจจะ ขี้เกียจนะค่ะ ขี้เกียจเหนื่อยๆค่ะเอาแต่นั่งกินนั่งดื่มใช้ชีวิตสุขสบายดูทีวีค่ะ ถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ามันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายนะคะค่ะแต่มัน ถ้าอาชีพนะคะที่เหมาะกับคนอย่างเงี้ยก็คืออาชีพอะไรที่เกี่ยวกับการบันเทิงเพราะจะดูแต่ทีวีค่ะ สุขภาพนะคะกินมากเนาะ มันก็ต้องระวังเรื่องของการน้ำหนักขึ้นค่ะแล้วก็ พวกคอเลสเตอรอลไขมันค่ะ สรุปค่ะหญิงแกร่ง คุณต่อให้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะในเดือนนี้นะค่ะคุณก็เรียกว่าสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยตัวเองค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงค่ะคุณก็เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำผู้ชายหญิงเกรงค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่าอาจจะได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงเก่งนะคะค่ะก็ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะอันนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะจะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนไม่เหมือนกับการดูเป็นส่วนตัวค่ะก็ดูไว้เป็นแนวทางค่ะชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ